สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้นะครับรายวิชา การออกแบบ กราฟิกนะครับเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ ในเรื่องของ อัตลักษณ์นะครับภูมิปัญญาการถอดอัตลักษณ์ต่างๆ รวมถึง วิธีการทำ mood and tone ด้วยนะครับ ว่าเราจะทำกันยังไงนะครับ ก็ มาเริ่มที่ สไลด์แรกกันเลยนะครับ ก็คือเรื่องของอัตลักษณ์ชุมชนคืออะไรนะครับ อัตลักษณ์ชุมชนก็คือ ลักษณะเฉพาะทางทางสังคมนะครับหรือวัฒนธรรมหรือภูมิปัญญานะครับ ซึ่งในแต่ละชุมชนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างนะครับ มีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครนะครับ เช่น วิถีชีวิตเรื่องของภาษานะครับ เรื่องของอาหารประเพณีนะครับ หรือความรู้เฉพาะถิ่นที่สั่งสมกันมานะครับ ที่เรียกว่าภูมิปัญญานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือองค์ความรู้ความสามารถนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่สั่งสมแล้วก็สืบทอดกันมาในชุมชนนะครับ ผ่านการเรียนรู้การสังเกตการปฏิบัตินะครับ แล้วก็นำมาปรับใช้ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมให้เข้ากับชีวิตประจำวันของคนในชุมชนนั่นเองนะครับ อย่างเช่น การถนอมอาหารนะครับ การสร้างบ้านเรือนนะครับ แล้วก็ อย่างเช่นการปลูกพืชทำสมุนไพรนะครับ การทำงานหัตถกรรมนะครับ การทำการเกษตรเป็นต้นนะครับ ทีนี้นะครับการถอดอัตลักษณ์นะครับก็คือ กระบวนการนะครับในการทำความเข้าใจนะครับ เพื่อที่จะค้นหาแล้วก็รวบรวมลักษณะเฉพาะที่โดดเด่นของชุมชนนั้นๆนะครับ อย่างเป็นระบบนะครับ ทำให้เห็นภาพรวมของชุมชนว่ามีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครบ้างนะครับ โดยองค์ประกอบ นะครับที่จะถูกถอดออกมาจาก อัตลักษณ์ชุมชนเนี่ยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของลักษณะทางสังคมนะครับ เช่นวิถีชีวิตเขาเป็นยังไงนะครับมีความสัมพันธ์กันอย่างไรของผู้คนที่ รวมกลุ่มกันนะครับ แล้วก็ลักษณะทางวัฒนธรรมนะครับ ก็อย่างเช่นในชุมชนนั้นนะครับ มีประเพณี มีพิธีกรรม หรือว่ามีภาษาเป็นของตัวเองไหมนะครับ มีศิลปะการแสดง หรือว่ามีอาหารการกินที่เป็นของตัวเองอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นลักษณะของภูมิปัญญานะครับ อย่างเช่น ความรู้เทคนิคต่างๆ ในการผลิตงานหัตถกรรมเนี่ยมีลักษณะเฉพาะของชุมชนไหม หรือการ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติมา ทำการผลิตเป็นสิ่งของเนี่ยมีเฉพาะของชุมชนนี้ไหม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ทางภูมิปัญญานะครับ ต่อมานะครับพอเราได้เริ่มเข้าไปศึกษา บริบทของชุมชนแล้วเนี่ยเราจะนำมาถ่ายทอดยังไงนะครับวันนี้อาจารย์ก็เลยมีหลักการง่ายๆนะครับก็คือเรื่องของ storytelling นะครับ storytelling เนี่ยมันเป็นศิลปะการเล่าเรื่องนะครับก็คือเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวนะครับประสบการณ์ความคิดในแง่มุมของผู้เล่าเรื่องนั่นเองว่าเราได้ไปสัมผัสแล้วเราเจอประสบการณ์อะไรเราก็เอามาถ่ายทอด แล้วก็ผสมผสานกับ ความรู้สึกของเราเข้าไปให้คนที่รับฟังเขาได้มีความรู้สึกร่วมนะครับซึ่งองค์ประกอบของการเล่าเรื่องเนี่ยมันก็จะมีหนึ่งเลยก็คือเรื่องของสถานที่แล้วก็เวลานะครับอย่างเช่นประวัติความเป็นมาของชุมชนนั้นๆว่าเขาเกิดมาได้ยังไงนะครับบรรยากาศนะครับชุมชนช่วงเวลาที่เขาเกิดเนี่ยเขาเกิดในยุคไหนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของผู้ดำเนินเรื่องนะครับก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชุมชนหรือเป็นบุคคลสำคัญนะครับหรือว่าสัตว์ประจำถิ่นมีไหมนะครับสิ่งของที่เป็นของประจำถิ่นนะครับ ที่ มีความคิดมีความรู้สึกนะครับหรือมีการกระทำ กับสิ่งนั้นๆอันนี้ก็จะเป็นผู้ดำเนินเรื่องนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของปัญหาเป็นอุปสรรคความขัดแย้งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบริบทพื้นที่เนี่ยอย่างเช่นปัญหาอาจจะเกิดการชุมชนขาดการพัฒนาในด้านต่างๆนะครับอย่างเช่น การสนับสนุนจากหน่วยงานนะครับหรือปัญหาความยากจนปัญหาเรื่องความรู้นะครับเรื่องของปัญหาร่างกายปัญหาจิตใจอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะต้องมี point ตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ มานำมาสู่ในข้อที่4ก็คือเรื่องของทางออกแล้วก็วิธีการแก้ปัญหานะครับเวลาเราเล่าเรื่องเราก็อาจจะเล่าปัญหาในชุมชนจากนั้นเราก็อาจจะพูดถึงว่า แล้วชุมชนนั้นน่ะควรจะมีทางออกอย่างไรอย่างเช่น ถ้าชุมชนนั้นขาดการพัฒนาอันนี้เรา อาจจะแนะนำในเรื่องของว่ามีหน่วยงานใดที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือได้บ้างไหมนะครับหรือมีการร่วมแรงร่วมใจกันของชุมชนนั้นไหม แล้วก็ตัวนักออกแบบกราฟิกเองสามารถที่จะเข้าไปสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับชุมชนนั้นได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็ อธิบายในแง่ของการแก้ปัญหานะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายพอเราได้ปัญหาได้การแก้ปัญหาแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้แง่คิดให้บทเรียนให้ ข้อความสำคัญนะครับโดยมานำมาสรุปนะครับแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวออกไปนำเสนอมุมมองของเราออกไปให้ เป็นในเชิงบวกนะครับ เพื่อ เป็นการสร้างสรรค์นะครับเพื่อเป็นการคิดในเชิงสร้างสรรค์นะครับอันนี้ก็เป็น องค์ประกอบของการเล่าเรื่องแบบ storytelling นะครับถ้ามีองค์ประกอบเหล่านี้อยู่ในงานเนี่ยก็สามารถที่จะดึงดูดความสนใจของคนที่มา ดูผลงานของเราได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการสำรวจพื้นที่ก่อนการที่จะมาออกแบบนะครับ ก็ เป้าหมายหลักนะครับก็คือ การรวบรวมข้อมูลนะครับให้ครบถ้วนแม่นยำนะครับเกี่ยวกับพื้นที่นั้นๆก่อนที่ ผู้ออกแบบเนี่ยจะนำมาออกแบบเนี่ยก็จะต้องเข้าใจนะครับถึงสภาพแวดล้อมนะครับถึง ปัญหาต่างๆเพื่อนำมาสร้างเป็นโอกาสนะครับที่จะ ปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าดึงเรื่องราวนั้นออกมาเล่านะครับ ทีนี้ การออกแบบนั้นน่ะควรจะเป็นยังไงนะครับพอเราไปสำรวจข้อมูลมาแล้วเนี่ยก็ควรจะมีความเหมาะสมนะครับ เข้ากับสภาพจริงของพื้นที่แล้วก็บริบทโดยรอบนะครับแล้วก็การออกแบบเนี่ยก็ควรจะใช้งานได้จริงนะครับตอบโจทย์ในการใช้งานแล้วก็ไม่เกิดปัญหาเมื่อนำมาสร้างเป็นของจริงแล้วนะครับ การออกแบบเนี่ยก็ควรจะมีประสิทธิภาพนะครับสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับแล้วก็อาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องบัดเจ็ตด้วยนะครับเรื่องการประหยัดงบประมาณนะครับ ก็ ต้องอาจจะเซฟ เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การเตรียมตัวก่อนที่จะไป สำรวจพื้นที่เพื่อนำมาออกแบบนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ mood board นะครับพอเราไป สำรวจพื้นที่มาแล้วเราก็จะเอามา ทำเป็น mood board นะครับเพื่อที่จะ นำเสนอไอเดียว่าไอสิ่งที่เราไปเจอมาไปพบเจอมาเนี่ยมันจะมีส่วนไหนที่เราพอจะดึงออกมาเป็นผลงานได้บ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เราตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่า mood board ที่เราจะทำเนี่ยนะครับ เราทำไปเพื่ออะไรนะครับ อย่างเช่น เราได้ mood board มาแล้วเราก็จะเอา มาแสดงเป็นภาพนะครับอย่างเช่นเราจะเอาไปทำโลโก้อะไรเงี้ยก็คือวางวัตถุประสงค์เอาไว้ก่อนว่าเราจะมาทำโลโก้นะครับหรือเราจะเอาโทนสีมาเป็น งานในแพ็กเกจอะไรเงี้ยก็คือตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับหรือเพื่อที่จะมาสร้างเป็นแบรนด์สินค้าอะไรแบบนี้นะครับ อันที่2นะครับ การที่ทำ mood board ที่ดีเนี่ยควรจะมีการคุมโทนและก็อารมณ์นะครับหรือที่เรียกว่า mood and tone นั่นเองนะครับ mood board ที่ดีเนี่ยก็จะมันสามารถที่จะเล่าเรื่องราว ของมันเองได้นะครับเหมือนเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่มีเนื้อหา ไปในทิศทางเดียวกันนะครับมีองค์ประกอบเสริมหลายๆอย่างที่มันสอดคล้องกันนะครับ อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราทำ mood board เกี่ยวกับความหรูหราอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะต้องมีเรื่องของความ เนียบนะครับเรื่องของสีที่มันดูหรูหราเช่นสีทองสีเงินนะครับตัวอักษรที่มีความโค้งมีความตวัดอะไรแบบนี้นะครับก็ให้มันเป็นอารมณ์ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อันที่3นะครับในเรื่องของ mood board เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการใช้ภาพ นะครับใช้องค์ประกอบที่มีความหลากหลายนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็น แค่รูปภาพอย่างเดียวนะครับอาจจะเพิ่มในเรื่องของ สีนะครับเรื่องของตัวอักษรนะครับลวดลายที่เป็น pattern นะครับหรือว่าอาจจะเป็นวัสดุที่นำมาใช้เข้าไปด้วยก็ได้นะครับ อันที่4นะครับก็คือการจัดวางนะครับเวลาเราทำ mood board เนี่ยมันไม่ควรจะ ดูเยอะเกินไปดูรกเกินไปมันควรจะจัดวางให้ง่ายๆนะครับให้มันดูน่าสนใจนะครับมีความเรียบง่ายนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับในการที่จะถอดอัตลักษณ์นะครับไปจนถึงลักษณะของการทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการ สร้างสรรค์ศิลปะร่วมสมัยเพื่อต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็อันเนี้ยโครงการนี้เขาใช้หลักการที่เรียกว่า 4DNA นะครับเอามาเป็น สารตั้งต้นในการที่จะนำไปออกแบบนะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวอย่างของการถอดอัตลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับอันดับแรกเลยเขาก็ไปหาข้อมูลก่อนนะครับอย่างที่ ได้เกริ่นไปตั้งแต่แรกว่าควรจะมีการไปศึกษาบริบทพื้นที่ก่อนอย่างเช่นอันเนี้ยในตัวอย่างเนี่ยเขาก็ไปศึกษาเกี่ยวกับภูมิศาสตร์นะครับ ว่าที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมันมีลักษณะภูมิประเทศแบบไหนนะครับมีการปกครองแบบไหนประวัติความเป็นมาวัฒนธรรมแบบไหนนะครับ สัญลักษณ์ประจำถิ่นมีไหมนะครับภูมิปัญญามีไหมนะครับประเพณีวัฒนธรรมเขาเป็นแบบไหนจากนั้นเขาก็ไปลงพื้นที่นะครับแล้วก็ไป ทำการสนทนากลุ่มกับกลุ่มผู้นำนะครับก็ แต่ละอำเภอเนี่ยเขาก็จะส่งผู้นำมานะครับเป็นนายอำเภอหรือว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกันมาหา อัตลักษณ์ของแต่ละอำเภอว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็ใช้ศาสตร์ 4DNA ที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยเอามาทำการแปลง ข้อมูลนะครับให้มันเป็น keyword นะครับพอได้ keyword มาแล้วเนี่ยเขาก็ทำการถอดในเรื่องของ สัญลักษณ์ออกมานะครับเป็น symbol นะครับ ก็ได้มาเป็นโลโก้ได้มาเป็นสีนะครับเป็น mood and tone ของงานในแต่ละอำเภอนะครับ ก็จะยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นอำเภอเมืองนะครับก็ถอดออกมาถอดได้โลโก้ออกมาแล้วก็เอามาเรียงเป็น pattern จากนั้นก็เอา pattern เนี่ยเอาไปใส่ในตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่าเป็นหมอนนะครับหรือเป็นหมวกเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากชุมชนเนี่ยก็สามารถที่จะหยิบเอาตัว Key Visual เหล่านี้ไปใช้งานต่อได้นะครับ แล้วก็มีของอำเภอนครไทยนะครับที่เป็นอำเภอที่โดดเด่นเรื่องของสุนัขพันธุ์บางแก้วนะครับเขาก็ได้ถอดเอาลวดลายเอาอัตลักษณ์ของสุนัขบางแก้วเนี่ยมา คลี่คลายให้มันเป็นกราฟิกแล้วก็เอาไปต่อยอดเป็น ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ของ ยังอยู่ในของบางระกำนะครับบางระกำนี่ก็ยังเป็นบางแก้วเหมือนเดิมนะครับก็เอามาใส่เป็นแก้วกาแฟนะครับแล้วก็มีแพ็กเกจด้วยนะครับสุดท้ายเขาก็สรุปนะครับอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูแค่2อำเภอเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพิษณุโลกเนี่ยมีหลายอำเภอนะครับเขาก็ทำทุกอำเภอนะก็มีการดึงอัตลักษณ์เด่นๆของแต่ละอำเภอออกมาแล้วก็เอามาถอดเป็นกราฟิกแล้วก็เอาไปใช้ในตัวผลิตภัณฑ์นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ได้เรียนรู้คร่าวๆนะครับเกี่ยวกับวิธีการถอดอัตลักษณ์นะครับแล้วก็วิธีการเก็บข้อมูลวิธีการทำ mood and tone นะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การออกแบบเนี่ยควรจะทำยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันครั้งหน้านะครับว่า เราจะ ใช้ ศาสตร์ของการออกแบบกราฟิกเนี่ยเพื่อไปพัฒนาชุมชนได้อย่างไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ